ครับตอนนี้ผมอยู่ในหน้างานของงานมอเตอร์โชว์ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้างาน ซึ่งณขณะนี้เราอยู่ที่ประตูทางเข้านะครับ นี่คือบรรยากาศในทางเข้านะครับ นะ ตอนนี้เวลาก็เหลืออีก10ไม่10นาทีนะครับก็จะถึงเวลาของการเปิดเข้างานนะครับ ช่วงนี้เป็นบรรยากาศที่รอประตูอยู่นะฮะตอนนี้เรากำลัง รออยู่รอเปิดนะฮะ ทีนี้จะมีทั้งซึ่งที่บรรยากาศนะครับที่เข้ามากันนะฮะ มีทั้งสื่อมวลชนนะฮะนักข่าวทำมากันนะครับ แล้วก็ประชาชนทั่วไปที่กำลังมารออยู่ในที่นี้นะฮะ ครับผมนี่คืองานของนี่คือวันที่24นะฮะงานนี้จะมีไปถึงเดือนที่2กรกฎาคมนะครับถ้าใครสนใจก็มาเลยฮะ งานนี้ พูดตรงกันว่ารถสวยและจัดเต็มฮะพูดตรงๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศของงานก็อีกประมาณ10นาทีเร็วๆนี้นะครับเจอเตรียมตัวนะ